สวัสดีครับสำหรับเช้าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2566 วันนี้พาเพื่อนๆมาชมไผ่จระเข้ขบฟันนะครับ ไผ่จระเข้ขบฟันจะเป็นไผ่ที่นิยมตัดลำเขานะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตัวนี้ทางสวนเพิ่งลอกกาบใบเขาลอกกาบลำต้นออกนะครับ ถ้าสังเกตจะเห็นรอย ที่เขาขบกันนะครับ ระหว่างข้อเนี่ย ไผ่ตัวนี้ปัจจุบันเป็นไผ่ที่ ยังมีมูลค่านะครับ มีราคาซื้อขายยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับ เนื่องจากว่า ปัจจุบัน ใน ธรรมชาตินะครับ มันจะไม่ค่อยมีแล้ว ก็เลยเริ่มมีการนำต้นพันธุ์เขามาปลูก เพื่อที่จะขยายกันนะครับ รวมทั้งการขุดนะครับ ขุดชำถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ เนื่องจากว่า หน่อเขาเวลาออกเนี่ยมันจะเบียดกันนะครับ มันจะเบียดกันพอเบียดกันเวลาเราขุด ต้องขุดให้ติดเง่าติดรากเดิมเขาด้วยนะครับ มันเลยทำให้ขุดยากการขยายพันธุ์ค่อนข้างยาก ไม่ใช่ว่าขุดแค่ให้มัน ตัดแล้วมีรากมานิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีตาหน่อมาเรานำมาปลูกมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับ คือการแทงหน่อจะไม่ได้ หรือว่าไม่มีตาหน่อก็อาจจะเสียหายได้นะครับ